เบี้ยเลี้ยงนักกีฬาเว้ย
<laughs> 39ครับ
มีน้อยกูว่าแจกได้มึงหลายๆวันอะเรียกอะไรนะมึงได้วันละแสนเดียวครูพิงโคตรสบาย
งั้นเราต้องยื้อเองงั้นต้องยื้อ
โคตรสบาย
เขารู้ว่าเราจะทำอะไรไง
ครูพิงไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงศัตรูละตอนนี้ศัตรูเดิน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 แรงไม่ได้ละ
<laughs>
ทุบหมดอะทุบหมดแก๊งเลย
ใช่ร้องกำลังงม airdrop ก็ไม่ได้ใช้
ทุบไงครับ ทุบอะไรอ่ะอ๋อพี่ไปเอาตู้มาหมดเลยเหรอ
อืม
พี่ไปยกของออกตู้เลยเหรอ
ดึงมา กี่นาที
13 12 นาทีอ่ะ
2 นาที2 นาที
ใช่ก็นาน
6 โมงพอ
ขับ
6
มันหก
คล่องไป
โมงพอดี
โมงเช้าพอดีเลยอะ
คือยังไง
ไม่ ขับไปเนี่ยขับไปทางขวา ขับไปทางขวาก่อน
ก็บอกขับคล่องไป
ขับเข้าไป
เออ
เอาจะเหินทำไมล่ะ
เอารถมาไต่ได้
ทางดีๆก็มีให้ไป
รถมาไต่ได้ใจเย็นดิอุ้ยเราพวกเดียวกันเลยอย่าทะเลาะกันเอง ไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กมารับเบี้ยนักกีฬามา พี่มีเบี้ยนักกีฬาให้ ตัวเล็ก เยี่ยมมาดี
นะครับ
มึงรับเบี้ยนักกีฬา
นี่ผมหลับใน
เอ้ยกูไม่มีโทรศัพท์
สวัสดีครับ พี่หลับใน
กับตู้ไงตู้
ไอ้มาดีเรื่องอะไร
แจกเบี้ยครับ
แจกเบี้ยเลี้ยงเบี้ยเลี้ยงนักกีฬาเว้ย
<laughs> 39ครับ
มีน้อยกูว่าแจกได้มึงหลายๆวันอะเรียกอะไรนะ
39ครับพอดีแล้วครับเดี๋ยวไปซื้อบัตรประกัน
นี่เบี้ยเลี้ยงนักกีฬาวันละ จำไว้
เฮ้ย
มึงได้วันละแสนเดียวครูพิงโคตรสบาย
งั้นเราต้องยื้อเองงั้นต้องยื้อ
โคตรสบาย โคตรชิล
เราจะไม่ต้องฟาร์มละ
ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าพลาด แค่เคสเดียวช่างหัวแม่ง
ไม่เป็นไร
มันเออ
มึงไม่ต้องห่วง
มันนี่มันยากจริง
มึงไม่ต้องห่วง
มันยากจริงเรื่องแบบว่าเราจะสลัดหลุดอะเพราะว่าแบบ
ครู
เขารู
ครู้พิงไปทุบหม้อข้าวหม้อแกงศัตรูละตอนนี้ศัตรูเดิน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 แรงไม่ได้ละศัตรูเดินแรงไม่ได้ละ
ว่าเราจะทำอะไรไง
ทุบหมดอะทุบหมดแก๊งเลย
ใช่ ทุบหมดแก๊งด้วยใช้ไม่ได้สักคนอะร้องกำลังงม airdrop ก็ไม่ได้ใช้
ทุบไงครับ ทุบอะไรอ่ะอ๋อพี่ไปเอาตู้มาหมดเลยเหรอ
อืม
พี่ไปยกของออกตู้เลยเหรอ
ดึงมา ไม่เอาแค่เงินแดงมา
ครูพิงแบกตู้ขึ้นหลังเลย
พี่ไม่จิกหมดเลยอ่ะ
ครูพิงแบกตู้ขึ้นหลังเลย
จิกดิพี่จิกอ่ะไม่มีใครรู้หรอก ไหนๆเราก็โดนไล่ออกแก๊งแล้วเนี่ย
ครูพิงเป็นออกยาเสนาพิมุกไงรู้เกี่ยวกับข่าวสารวงใน
ไหนๆก็แบบ เราจะโดนแล้วอ่ะพี่เอามาให้หมดตู้
พูดอะไรเงี้ย
<laughs> ทิ้งทวงเลยไง
เออ
ทิ้งทวนเลยไง ไม่ทิ้งทวนเลยไง
ทิ้งทวนนี่
ครูพิงถ้า
อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เสีย
อะไรเงี้ย
ครูพิงอย่าลืมนะครูพิงมาใส่ชุดนี้ถ้าครูพิงไม่ได้กลับเข้าแก๊งครูพิงเนี่ยเสียใจไหมเนี่ยว่าจะเป็นคนรู้สึกผิดไหมเนี่ย
อ่ะเรา
อืม
พิงเนี่ย
ไม่น่าถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
เอาพิง
นั่นก็คือสิ่งที่แย่ที่สุดอ่ะเอง
ช่างมันไม่เป็นไรหรอก
เอาด
เลือกไปแล้
ี
ในกรณีที่แย่ที่สุด
วอะทำไง ก็เลือกมาแล้วอะ
เออผมก็เลยงงเลยว่าทีแรกพี่
อ่า และ
ก็ไม่ได้อยากไปจาก JK อ่ะ
ก็ไม่ได้อยากช่วยยังไม่ได้อยากยุ่ง
แล้ว แล้วถ้าเขา
จริงก็ไม่ได้อยากยุ่ง
ให้กลับอ่ะกลับไหม อืม
กลับอีกก็
โอเค
อยู่อยู่แล้ว
โอเค
คือพี่อ่ะเขา อยู่ JK ละ
อืมใจก็ตายอ่ะ
แต่ว่าพอโอ้แค่กลัวเรื่องที่แบบ ถ้าไปต้องไปหมดเลยอะ
ถึงขนาดนั้นหรอกลุงเขาไม่อะไรเลย
แต่ สำหรับพี่พิงผมว่ายังไงก็กลับได้ ถ้าแบบ เพราะยังไงคนหลายๆคนเขาก็แบบ
ใช่ไม่มีใครเกลียดกูพิงค์หรอก
ไม่ได้เกลียดไม่ได้โกรธเออ เอาง่ายคือเขาโกรธเกลียดที่ไม่ลงอ่ะ
เออจะเกลียดอะไรกัน
พี่เกลียนเกินอ่ะ
เกลียดได้ไงอะ
<laughs> กูพิงค์ระยำเกินอ่ะ
ไม่ทำ ไม่ทำให้ใครเกลียดท่านไหน
ใช่ที่แบบรุ่นใหญ่ด้วยอะในแก๊งแล้วแบบ คนตีนเกินอ่ะเขาอะไรไม่เกลียด
<laughs> อืมกูพิงค์อ่ะ กูพิงค์มันทิ้งสาวได้ลงคอไง
เขาจะให้พี่เป็นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
นั่นแหละ
โลโก้แก๊งอ่ะ
ก็แก๊งไหนอีกอะ
แบบไม่โลโก้แก๊ง
เขา
JK ไงว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับว่าตี
เขาเรียกให้เขาเรียกว่าเป็น
เรียกว่าอะไรอ่ะแบบ สัญ
สัญลักษณ์ของแก๊ง กูพิงค์อ่ะเปรียบเหมือนสัญลักษณ์ของแก๊ง
ใช่ กับ คือเห็นพี่ก็คือแบบรู้ว่า JK มาแล้วอ่ะ
เหมือน เหมือนเรอัลมาดริดมีโรนัลโดอะไรเงี้ยบาร์ซ่ามีเมสซี่อย่างเงี้ยสัญลักษณ์อย่างนั้นอ่ะ
ใช่
กูพิงก็
คือถ้าแบบพี่ไปอยู่ที่อื่นมันก็ไม่คนเขาก็แบบไม่นี่ไง
เออ
ไม่ชินอยู่
ไหนวะ
อืม ไม่ต้องห่วงหรอก
เพราะพี่ต้องอยู่กับ JK ไปจนวันตายอ่ะ ต่อให้พี่ตายเขาก็จะเอากระดูกพี่ไปไว้
อืม
เนี่ย
ขนาดนั้นเลยไง
หลุม หลุมหลังบ้าน
ครูพิงค์ไปเอารถก่อนไหมจะไปรับมาดียังไง
อาติไปรับไง
เออแล้วครูพิงค์อยู่ไหน
เออเราจะไปโชว์เอาบัตรเลยนะเอาบัตรเลยนะ
แต่ทิ้งไว้ไงทิ้งไว้แล้วจะไปนอนละ
โอเค
ทิ้งไว้อำนวยก็ได้
อีกกี่นาทีตัวเล็ก
เฮ้ยแปลว่าวันนี้เงินที่เสียไป ก็คือได้คืนหมดเลย
6 โมงไง 7ไง
ไม่คืนอยู่แล้วแค่เรื่องเงินเล็กน้อยมากกับกูไอ้เหี้ย
แล้วผมโอ้โหแปลว่าที่เรา
เงินอะไร
เงิน
วนลูปไม่เสียเลยสักบาท
กูเหลือล้นไอ้เหี้ยใช้ไงไม่หมด
มีอยู่เงินน่ะแต่ต้องเอาไปขายของในตู้
ถ้าผมก็มีเงินผมมีล้านหนึ่งตอนนี้
อันนี้มันเป็นเงินที่ขายของไงของโอไม่ต้องขายของไม่ต้องเสียอะไรไงเข้าใจไหม
ผมมี ผมมีล้านเอ็ด
โอก็มี
ก็เพิ่งไปรับของมาไงก็เลยตังค์หมด
แล้วเรื่อง AirDrop อ่ะแล้วเรื่อง AirDrop อ่ะ
โอ้ airdrop ผมไม่มีใครมาถือสาเรื่องนี้อะ
พี่ได้ไป AirDrop ป่ะตอนเย็นอ่ะพี่ได้ไปป่ะ
ไปไป ก็ไป
แล้วแล้วแล้ว
กระจิบจับจิบจับอ่ะ
แล้วคนแล้วผมโดนป่ะผมโดนป่ะ
พี่ตี
ใครเนี่ย
โดนวะโดนปรับมั้ง
ไอ
เฮียเนี่ย
ทำไมมา
เซนไงไอเซนไง
เนี่ยโดนปรับด้วยเหรอ
อ๋อเซนเหรอ
ใช่พี่
ทำไรวะ
มันขนาดนี้แล้วคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง
พี่ผม
ไม่ได้ปรับแล้วมั้ง
โอเคผม ผมอยู่หน้าเตียงแท้ๆแทนที่จะเอาเวลามาทักกูเนี่ยไปนอน
มันยังไอ้นี่กันอยู่วะล่ะ
นะ
แค่ตอน airdrop มันจะไม่ตีกันวะล่ะแค่นั้นนะ
ตี
รออะไรอ่ะ ไม่ทางหรอกกูพิงเอ้ย
เจอก็ตีอ่ะ
ก็มัน ก็ไม่ต้องไปเล่นแค่นั้น
เราก็ต้องไป fight อ่ะถ้าเราจะเล่นเราก็ fight ไอ้พวกนั้นให้ตาย
เพื่ออะไร
แล้ว
เรา
วะ
พวกมันเยอะกว่าดิ
ก็เล่น
เพื่อเฮียอะไรอ่ะ
อืม อย่างน้อยเราก็ไปนอนตายในดอกนะมันก็ไม่เสีย มันก็ไม่เสีย200,000
เหมือนครูพิงค์อ่ะ
พี่ตีมีเงินมี
มึงก็ไปกดตู้ดิ
พี่ตีมีเงินสด 1,000ไหมอะ
มี
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
เลขอะไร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 
อ๋อ
กระตู้อะไร
โอเค
กระตู้คืออะไร
นี่ไงตู้นี่ไงเดี๋ยวกดเก็บตังค์กัน
พี่ตีขอสบู่หน่อย อาหารด้วยพี่
กูไม่มีหน้ากูเหมือนมีคนมีสบู่มีอาหารมั้งเนี่ย
โอ้พี่เกิน
ติดไปส่งหน่อยดิอำนวย
พี่ผมขอหน่อยเถอะผมจะตายแล้วเนี่ยอาหารหน่อย
โอเค มาดีมจะออก
อำนวยหน่อย
เออ
เลยปะ
เออ
มาดีกี่นาที
5 นาทีอีก5 นาที
นะครับ 6 โมงเช้า
เออเดี๋ยวละ
เป๊ะเป๊ะ
6 โมงอะ6 โมงอะ
ผมส่งโลให้
ไปไหนล่ะออกผิดทาง
เอาไปทาง
เลยเลยนะ
ไหนอะ ไปทางไหน
นู่นข้างหลัง
ข้างล่างหลังไหนอะ
เหนื่อยทำไมวะเนี่ยเอ้ยอีกช่องหนึ่งก็มีเนาะ
<laughs>
จะมาช่องตันให้ได้นะ
ช่องไหนอะ ไหนอะ
ช่องขวาไง
ไหนอะ ไปไหน
ซ้าย ซ้ายซ้ายหลังหลังหลัง ซ้ายดิซ้าย
เออ ซ้ายอะ
บอกซ้ายไปขวาเออดีวะซ้ายซ้ายเนี่ยร่องเนี่ย
อ้าว ไหนแล้วเอ้า <laughs> แล้วไม่บอกเราเออ ไม่รู้เลยมาโหน่อีกเออคนเรานี่ก็ดอก
เหนือเฉยเลย
เออไปเหน่อเฉยเลย ว่าครูพิงค์ไก่มาดีอ่ะเอาตรงๆนะ
อะไรนะ
ตั้งแต่เราอยู่ JK กันมาแล้วไม่เคยพวกกันเลยนะ เราจะไม่ว่าครูพิงค์ไก่มาดีนี่จะเป็นคนที่แบบ คนละยังไงก็ไม่มีทางมาโคจรมาเจอกันอะมาอยู่ด้วยกันอะ
นี่อยู่กับมาดีนี่อยู่กับมาดี
ใช่ ก็ที่อัวบอกนี่ไง ไม่มีทางมาโคจรไม่มีโคจรมาเจอกันแน่นอนอะ
ดีเลยอะ สีปึกเลยอะมาดีอะ
สีปึกเลยอะ ฉันอกเลยอะเอ้ยแบบนึงน้ำมันหมดไปไม่ถึง
อืม